สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องสไตล์บาโจนะครับ <laughs> วันนี้มาแปลกหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับอย่างอื่นก็ต้องขออภัยก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับช้ามากเลยนะครับหยุดไป3วันนะครับมีพอดีมีธุระ ด่วนเข้ามานะครับเพื่อนๆนะครับขออภัยเพื่อนๆด้วยที่เพื่อนๆที่ ติดตามชมคลิปผมอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้จะมาแปลกสักหน่อยนะครับ ผมจะเริ่มต้นนะครับหวยสูตรหวยหุ้นนะครับวันนี้ประจำวันที่12เดือน9วันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเป็น2คู่โต๊ดบนนะครับ เลขเล่น ชุดนี้ครับเล่นได้ทุกรอบเลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเพื่อนๆนะครับที่ผ่านมาครับ1เดือนที่ผ่านมาผมก็ทดลองสูตรมานะครับเข้าทุกวันนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ ไม่ช่วงบ่ายก็ช่วงเช้านะครับทั้ง4รอบนะครับ จะเข้า คือวันหนึ่งนะครับสูตรนี้เล่นได้ทั้งวันนะครับเพื่อนๆนะครับ เล่นได้ทั้งช่วงเช้าช่วงสายช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นนะครับเพื่อนๆนะครับเล่นได้ทั้ง4รอบเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการจะเล่นหวยหุ้นนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมเอามาลงให้กับเพื่อนๆเลยนะครับเป็นวันแรกกันเลยนะครับสคริปต์แรกกันเลยสำหรับหวยหุ้นนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าหลายคนสอบถามมาเยอะนะครับว่า สูตรนี้นะครับเดินดีตลอดทุกวันนะครับที่ผ่านมานะครับมีวันเดียวนะครับวันอังคาร ที่ผมทำครั้งแรกนะครับวันอังคารวันเดียวนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูสถิติแล้วกันนะครับช่วงนี้ให้เพื่อนๆดูไปก่อนนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ว่า งวดนี้วันนี้นะครับสำหรับวันนี้มีเลขเด่นตัวไหนบ้างนะครับแต่ผมจะไม่เด่นให้กับเพื่อนๆนะครับตัวเน้นผมยังไม่เน้นให้นะครับเดี๋ยวกลัวจะมีปัญหานะครับ ช่อง YouTube อีกนะครับเพื่อนๆนะครับลงให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางก่อนนะครับเพราะว่าสูตรนี้นะครับเน้นย้ำอีกครั้งนึงครับเข้าทุกวันเลยนะครับ ทั้ง4รอบแต่ว่าไม่รู้จะรอบไหนจะเข้าก็เพื่อนๆก็ต้องไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับทั้งหมดได้นะครับ12 ชุดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ หวยหุ้นนะครับคู่โต๊ดนะครับสำหรับวันนี้นะครับเล่นได้ทุกรอบนะครับวันนี้นะครับ เลขเด่นวันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับตัดเลขเด่นแล้วจะได้2กับ7นะครับเพื่อนๆนะครับทั้งหมดได้12ชุดนะครับเพื่อนๆนะครับก็จะมี2 3 2 5 2 9นะครับ20 24 28 73 75 79 70 74 78นะครับทั้งหมด12ตัวนะครับวิ่ง เล่นได้ทั้งรอบเช้ารอบบ่ายรอบเช้ารอบสายรอบเที่ยงแล้วก็รอบเที่ยงแล้วก็รอบเย็นนะครับเพื่อนๆนะครับเล่นได้ทั้ง4รอบเลยนะครับตัวไหนออกไปแล้วเพื่อนๆก็ตัดออกเอาตัวที่เหลืออยู่ก็ไปเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับสำหรับคอหวยหุ้นนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้มาลงครั้งแรกกันเลยนะครับสูตรนี้นั้นย้ำอีกครั้งนะครับเข้าทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าต้องเพื่อนๆแต่ว่าไม่รู้จะมารอบไหนนะครับ เพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับนะผมเน้นย้ำทุกครั้งว่าสูตรหวยผมมันไม่เสมอไปนะครับที่มันจะเข้าทุกงวด แต่ว่าเน้นย้ำอีกครั้งว่าสูตรนี้มันเข้าทุกวันนะครับเพื่อนๆนะครับนะไม่รู้จะมารอบไหนก็เพื่อนๆก็ติดตามแล้วกันนะครับนะลองติดตามดูในถ้าเพื่อนๆก็ ไม่อยากเอาเป็นแนวทางก็เพื่อนๆก็ดู ว่าวันนี้มันจะเข้าหรือเปล่านะครับนะพรุ่งนี้ก็ตัดสินใจแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เอามาลงกับเพื่อนๆนะครับ และคลิปต่อไปนะครับ ผมจะลงเลขเด่นนะครับสำหรับหวยใหญ่นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็เอามาลัดคิวก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนเพื่อนสอบถามมาเยอะนะครับ เพื่อนๆนะครับนะครับ แล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งนะครับกลุ่มปิดตอนนี้ก็รับเยอะนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปเลยนะครับสมาชิกกลุ่มปิด สมาชิกกลุ่ม สูตรลับ VIP สไตล์บาโจนะครับ เพื่อนๆนะครับก็เข้าไปเลยนะครับ กดเข้าร่วมเข้ากลุ่มแล้วกันนะครับผมจะรับเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่อยากเพื่อนๆตกหล่นแล้วนะครับบางแล้วก็ท่านไหนที่สนใจจะเข้ากลุ่ม LINE นะครับก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ID นะครับบาโจ0821นะครับID นะครับBAJO 0821นะครับรับทุกกรณีเลยนะครับตัวนี้รับหมดเลยนะครับ <laughs> ไม่อยากเพื่อนๆต้องตกหล่นนะครับ เพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ฝากพิจารณาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับหวยวุ่นรอบนี้นะครับวันที่ 12 เดือน 9 นะครับสำหรับวันนี้ ไว้พิจารณาแล้วกันนะครับถ้าบางเพื่อนเพื่อนบางคนก็ลังเลใจก็ดูไปก่อนนะครับวันนี้มันจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเข้าทุกวันนะครับ สูตรนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผมเอามาฝากกับเพื่อนๆแล้วกันนะครับสุดท้ายนี้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆนะครับต้องใช้วิญญาณเยอะๆด้วยนะครับหวังว่าวันนี้ก็คงจะถูกหวยหุ้นไปนะครับ <laughs> นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ